อย่า โอเคแป๊บนึงนะ ขอเปิดคลิปก่อน โอเค คือผมยังไม่ได้เปิดคลิปไง แล้วเขาฟาดฟันผม โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่ผมครั้งแรกกัน Getter Catter TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมา PVP กับพี่อลิฟนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกเขาเพิ่งนับ3ดูสถานการณ์ก่อน ลืมกินแอปเปิลทองก่อน โอ้ โอ้ลีเฮ้ยแหลกมาแหลกอะไรตอนนี้ เนี่ยเห็นไหมเขาหลบเก่งอะ ตอนนี้ครับ Getter Catter TV เขาตีโดนตีแบบรัวๆ โอ้ย particle ไม่น่าใส่ resource pack เลยแหลก โอ้ยคิดผิดแล้วใส่ resource pack มันแหลก ตั้ง5 เมกเนี่ย โอ้โห โอ้โห ดูเขาตี ดูเขาตี โอ้ ขออภัยที่ไม่ได้พูดนะครับกำลังใช้สมาธิในการ PV คนนี้เขาโหดมากครับ เขาโหดและโฉดมากที่ไม่พูดนะครับ ก็ต้องขออภัยแล้วกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมลืมด้วยว่าอัดคลิปอยู่นะครับ ต่างคนต่างกินครับ ตอนนี้ครับ แต่ว่าเป็นหนึ่งไอ้นั่นเวอร์ชันใหม่มาแล้ว 0.8.0 อยากอัพมากตอนนี้ โอ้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  สงครามดูเดือดมากครับ คุณอิ่มเป็นกรรมการนะครับไม่ต้องสงสัยทำไมเขาพิมพ์แบบนั้นนะครับ ตอนนี้เขาอัดผมมุมแล้วครับ ตอนนี้ครับผมมองไม่เห็นเลือด เพราะแชทแม่งบังนะครับ ไม่รู้แหละครับที่เรารู้คือกินไปก่อนแล้วกัน โอเค โอ้โอ้แป๊บนึงนะ โอเคพี่อลิฟโอ้ยแหลกอู้อู้กระตุกกระตุก This is a กะแป๊บนึงนะ เอ้าโทษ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 อิ่มโทษอิ่ม เอาใครแตกเราแตกนี่วะ เฮ้ยไม่แล้วหมวกแตกโอ้โหเขาโหดมาก คนนี้เขาเถื่อนครับผมบอกแล้ว คุณอิ่มอากากแต่คุณอลิฟอะโหดมากอลิฟเกมทีวีนะครับมี300 sub เป็นคนที่ PVP โหดมากที่ผมเคย PVP มานะครับตอนนี้เขาหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนนี้ หมวกแตกก็ซาได้นะครับโอเคเขาก็หมวกแตกเหมือนกันครับ ตอนนี้ครับเขาอุดแล้วครับพี่อลิฟบอกแหลกครับตอนนี้เขาตีแบบ ultimate ครับตอนนี้เซิร์ฟค้างแล้วครับ ตอนนี้ไปไกลแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล็กซ์แล็กซ์ not guy not no no กินแอปเปิลทองไม่ติด เฮ้ยเฮ้ยอิ่ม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 พี่อลิฟอยู่ไหนหายหายอ้าวตกไปข้างล่างอ่ะ นี่นะดูกัน โอ้ย ดุเดือดเกิน หน้านี้หมูหน้านี้หนูพี่นารุโตะ ลอยหลังก็ได้เหรอเฮ้ยลอยหลังโอเคโอเคโอเคผมยอมครับผมยอมพี่ รองเท้าแตกเหรอเฮ้ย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 อย่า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 แหลกตอนนี้ สงครามกำลังดูเดือด แตกแล้วครับตอนนี้เกตเตอร์แคตเตอร์ทีวีเขาก็แตกเหมือนกันแล้วไม่น่าเชื่อ โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยจอสั่นจอสั่นจอจัน ตอนนี้ครับ เฮ้ย ถ้าเกิดชนะพี่อลิฟเนี่ย ถือว่า What the โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับหรือคลิปที่จริงต่อจากนี้แหละ แต่ผมจะอัดเป็นคลิปหน้าแทนแล้วกันนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะ PvP กับคุณอิมตาวันเดอร์แคทบ้างนะครับทำไมต้องพูดแบบนี้อิมตาวันเดอร์แคทโอเคคลังเต็ม โอ้เต็มหมด โอ้ชีวิต ชีวิตไม่จีรัง แต่แผ่นดินยังยั่งยืน ไอ้ดินนี่ก็วางไปแล้วกันตืดเดิน ตึนตืดเดินที่จริงวางไม่เป็นหรอกครับ วางมั่วๆไปเลย โอเค เก็บชุดเกราะ เน่าๆไป มันไม่เน่าหรอก มันก็ใช้งานได้อยู่ โอ้ my fucking เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นแป๊บ อ้าว พี่เลบอกผมหัวร้อนครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย